สวัสดีครับ หลายปีที่ผ่านมากีฬาลูกยางได้เป็นมากกว่าแค่การแข่งขันในสนาม เพราะมันคือเรื่องราวของพลัง ความมุ่งมั่น และรอยยิ้มที่ส่งต่อกันระหว่างนักกีฬาและแฟนๆนะครับ จากบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ของนักตบไปจนถึงผลงานที่สร้างชื่อเสียงในระดับโลก โดยเฉพาะวอลเล่ย์บอลหญิงไทยที่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความสามารถและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้สามารถครองใจคนทั้งประเทศได้นั่นเอง จากประวัติวอลเล่ย์บอลที่เริ่มต้นในปีค.ศ. 1895 โดยวิลเลียม จี มอร์แกน ครูฝึกพลศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีไอเดียสร้างเกมที่ผสมผสานความสนุกและความปลอดภัย โดยนำแรงบันดาลใจมาจากเทนนิสและแฮนด์บอล ปรับระดับตาข่ายและออกแบบลูกบอลให้เหมาะกับการเล่นจนพัฒนาเป็นวอลเล่ย์บอลแพร่หลายไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่เริ่มเล่นกันจริงจังช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ จนปัจจุบันได้พัฒนาสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ ทั้งวอลเล่ย์บอลโลก วอลเล่ย์บอลซีวีลีก วอลเล่ย์บอล VNL ซึ่งวอลเล่ย์บอลวันนี้ก็มีหลายลีกทั่วโลกและเสน่ห์ของกีฬานี้ก็ยังคงดึงดูดใจคนไทยได้เสมอมา คลิปนี้ก็จะพาไปย้อนรอยประวัติวอลเล่ย์บอลทีมชาติไทยตั้งแต่ก้าวแรกสู่เวทีระดับโลกกันนะครับวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยก็คืออิตาลีนะครับ ได้แชมป์นี้ไป แม้นักตบลูกยางสาวไทยจะเข้าถึงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้น แต่แฟนๆวอลเลย์บอลก็ให้กำลังใจและเชียร์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และที่จบไปอีกหนึ่งรายการก็คือ VNL 2025 นะครับถึงแม้ท้ายที่สุดแล้วทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะไปไม่ถึงรอบสุดท้ายก็ตามแต่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราก็รอดจากการตกชั้นและคว้าอันดับ 17 มาได้อย่างหวุดหวิดนะครับ ซึ่งแฟนๆที่เพิ่งติดตามทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยก็อาจจะอยากจะทราบประวัติวอลเลย์บอลของทีมสาวไทยนะครับว่าเป็นมาอย่างไงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพากันไปพบกันนะครับ ประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทยหญิงได้เริ่มต้นสู่เวทีนานาชาติครั้งแรกในปี 1959 กับการแข่งขันกีฬาแหลมทองนะครับ หรือเซียบเกมนั่นเอง ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในขณะนั้นสถิติวอลเลย์บอลหญิงไทยยังไม่เป็นที่โดดเด่นนัก นอกจากการแข่งขันเซียบเกมแล้ว ไทยเรายังได้ก้าวเข้าสู่นานาชาติอื่นๆ เช่น การแข่งขันเอเชียนเกมครั้งแรกในปี 1966 และการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียครั้งแรกในปี 1987 ซึ่งสามารถเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ แต่ก็พลาดเหรียญไปอย่างน่าเสียดายนั่นเอง จุดเริ่มต้นของการเป็นเบอร์ต้นของทีมวอลเล่ย์บอลหญิงไทยก็ในปี 1977 ที่การแข่งขันเซียฟเกมถูกเปลี่ยนเป็นซีเกมนะครับ นักวอลเล่ย์บอลหญิงไทยเราก็เริ่มชิงอันดับต้นๆมาได้ และนับตั้งแต่ปี 1995 ไทยเราก็ไม่เคยหลุดเหรียญทองในรายการนี้อีกเลย ในปี 1998 วอลเล่ย์บอลทีมชาติไทยก็ได้เริ่มเขียนประวัติศาสตร์ใหม่นะครับ โดยสามารถเข้าร่วมการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรกจากนั้นนักตบสาวไทยเราก็ได้พัฒนาการเล่นวอลเล่ย์บอลจนติดอันดับต้นๆของทวีปเอเชีย และได้ร่วมการแข่งขันใหญ่ๆหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นวอลเล่ย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ในปี 2002 ซึ่งต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงเนชั่นลีกหรือ VNL นั่นเองนะครับ เวิลด์คัพในปี 2007 วอลเล่ย์บอลหญิง AVC คัพในปี 2008 World Grand Championship ในปี 2009 Montreux Volley Master ในปี 2016 และ CV League ในปี 2019 นะครับ จากจุดเริ่มต้นการแข่งขันระดับภูมิภาค สู่เวทีระดับโลกของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยหญิงก็ได้เดินทางบนเส้นทางนี้มานานกว่า 66 ปี โดยระหว่างทางได้สร้างผลงานให้แก่ประเทศเอาไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว อีกทั้งนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยหลายหลายคนก็ยังเป็นผู้เล่นมากความสามารถที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกนะครับ และก็กลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวงการวอลเลย์บอลไทยเลยทีเดียว วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกหรือ Volleyball Women World Championship เป็นรายการแข่งขันที่เก่าแก่ที่สุดในวงการวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งก็จัดมาแล้วกว่า 19 ครั้งเป็นเวลา 73 ปี โดยวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเราก็ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมแข่งขันได้ทั้งหมด 6 ครั้ง การแข่งขัน World Championship ปี 1998 นับเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลหญิงไทยที่สามารถผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งที่ 14 ซึ่งผลการแข่งขันในครั้งนั้น นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เพิ่งก้าวเข้าสู่การแข่งขันระดับโลกเป็นครั้งแรกก็พ่ายแพ้รวดทั้ง 3 นัด และจบการแข่งขันด้วยอันดับที่ 13 ร่วมกับเยอรมัน เคนยา และก็สหรัฐอเมริกานะครับ การแข่งขัน World Championship ปี 2002 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งที่ 15 ที่เยอรมนี ไทยเราก็ยังสามารถคว้าตั๋วร่วมการแข่งขันได้สำเร็จนะครับ และก็เป็นครั้งแรกที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถคว้าชัยชนะในนัดแรกด้วยสกอร์ 3-1 เซต แต่หลังจากนั้นก็แพ้รวดทีมไทยอยู่ในสายดีร่วมกับออสเตรเลีย บราซิล จีน กรีซ และโปแลนด์ สำหรับผลงานชนะ 1 แพ้ 4 นัด มี 6 คะแนนนะครับ อยู่อันดับ 5 ของกลุ่ม ไม่ผ่านเข้ารอบ 2 พร้อมกับจบทัวร์นาเมนต์ด้วยอันดับ 17 ร่วมกับอาร์เจนตินา แคนาดา และสาธารณรัฐเช็กนั่นเองนะครับ การแข่งขัน World Championship ปี 2010 เป็นอีกครั้งที่ไทยก็กลับเข้ามาร่วมการแข่งขันหลังจากตกรอบคัดเลือกไปในปี 2006 ซึ่งในการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งที่ 16 ที่ญี่ปุ่น นักวอลเล่ย์บอลทีมชาติไทยชนะการแข่งขันรอบแรกไปได้ถึง 2 นัด และก็สามารถทลายกำแพงก้าวเข้าสู่การแข่งขันรอบที่ 2 ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกนะครับอีกทั้งยังสามารถคว้าชัยชนะมาเพิ่มอีก 2 นัดในรอบที่ 2 นับเป็นผลงานที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่เคยแข่งขันในรายการนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถไปถึงรอบสุดท้ายได้ และจบแข่งขันในอันดับที่ 13 ร่วมกับเกาหลีใต้นั่นเอง การแข่งขัน World Championship ปี 2014 ในการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งที่ 17 ที่อิตาลีในปี 2014 นี้ เป็นปีที่ทีมชาติไทยเราต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ทับซ้อนกับอีกรายการนะครับทำให้ทางสมาคมกีฬาวอลเล่ย์บอลแห่งประเทศไทยต้องแบ่งรายชื่อวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกเป็น 2 ชุด ซึ่งผลการแข่งขันในครั้งนั้นทีมชาติไทยสามารถชนะได้เพียง 1 นัดตลอดรายการและก็จบการแข่งขันด้วยอันดับที่ 17 นั่นเอง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งที่ 18 ที่ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพอีกครั้ง ซึ่งทีมชาติไทยเราก็สามารถติดเข้ามาแข่งขันในรายการนี้ได้อย่างต่อเนื่อง แต่การแข่งขันในครั้งนี้สาวๆนักตบลูกยางสาวไทยเราก็ได้รับบาดเจ็บกันหลายรายเลยทีเดียวนะครับทั้งการบาดเจ็บสะสมและการบาดเจ็บขณะแข่งขันทำให้ผู้เล่นที่มีสภาพร่างกายสมบูรณ์เหลือเพียงแค่ 3 คน และก็ไม่สามารถนำทีมสู่การแข่งขันในรอบสุดท้ายได้ในที่สุดนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามก็ยังสามารถคว้าอันดับ 13 มาได้นะครับ ส่วนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2022 นี้ก็ซึ่งเป็นปีแรกที่เจ้าภาพร่วมระหว่างเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ โดยวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเราก็สามารถคว้าชัยชนะในรอบแรกได้ถึง 4 นัด แต่ในรายการแข่งขันรอบที่ 2 ทีมไทยเราก็แพ้รวดนะครับ แล้วก็ตกรอบสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดาย จบอันดับที่ 13 ซึ่งนับว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดที่ทีมไทยทำได้ในรายการนี้ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ครั้งนี้ ครั้งที่ 20 ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ก็ได้ประกาศให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึงวันที่ 7 กันยายน 68 ซึ่งก็ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายโดยอัตโนมัตินับเป็นครั้งที่ 7 ที่ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ โดยการแข่งขันในครั้งนี้ก็เพิ่มจำนวนทีมที่ผ่านการคัดเลือกจากเดิม 24 ทีมเป็น 32 ทีมทั่วโลกนะครับ ซึ่งการแข่งขันรอบแรกจะถูกแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม กระจายสนามแข่งกันไปยัง 4 จังหวัดได้แก่ กรุงเทพ เชียงใหม่ นครราชสีมา และภูเก็ต ในส่วนรอบถัดๆไปก็จัดที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันมาแล้วนั่นแหละครับว่าทีมวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานั้นผ่านเข้าไปถึงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ โดยการไปเจอกับญี่ปุ่นแพ้ให้กับญี่ปุ่นไป 0-3 เซตนะครับ หยุดที่ตรงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนแชมป์ของปีนี้ก็ได้แก่อิตาลีนะครับ รองแชมป์ก็เป็นตุรกี อันดับที่ 3 ก็เป็นบราซิล ส่วนอันดับที่ 4 ก็เป็นทีมชาติญี่ปุ่นของเอเชียหนึ่งเดียวของเอเชียนะครับ ที่ติดอยู่ในอันดับที่ 4 ของวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 นี้นะครับ ส่วนวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนี้เป็นการแข่งขันวอลเล่ย์บอลในร่มระดับนานาชาติของประเทศทีมหญิงนะครับ ซึ่งก็จัดโดย FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เกิดขึ้นหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชายที่จัดก่อนในปี 1949 โดยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งแรกนั้นจัดขึ้นในปี 1952 ช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะครับ ที่กรุงมอสโกสหภาพโซเวียตการแข่งขันครั้งแรกก็ใช้รูปแบบพบกันหมด โดยมีจำนวนทีมเข้าแข่งขันเพียง 8 ทีมเท่านั้น และสหภาพโซเวียตก็ได้แชมป์ 3 สมัยติดกันเลย ก็คือปี 1952 1956 และ 1960 นั่นเองนะครับ นับตั้งแต่ปี 1970 เป็นต้นมาได้มีการแข่งขันทุกๆ 4 ปี จากนั้นในปี 1978 ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดแข่งขันเปลี่ยนมาเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ในช่วงทศวรรษ 1970 และช่วงหนึ่งของทศวรรษ 1980 มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนมีมากกว่า 20 ทีม จากนั้นก็ลดจำนวนลงเหลือ 16 ทีมในช่วงทศวรรษปี 1990 ก่อนที่ในปี 2002 ที่เยอรมนีเป็นเจ้าภาพนับเป็นครั้งแรกที่มีชาติมากถึง 24 ชาติเข้าร่วมนะครับ ในปี 2002 ทาง FIVB ก็ได้เปลี่ยนการจัดการแข่งขัน ให้จัดการแข่งขันจากเดิม 4 ปี ลดลงเหลือ 2 ปี ซึ่งในปี 2022 ยังคงเป็นครั้งแรกที่เนเธอร์แลนด์และโปแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วม ซึ่งรายการนี้อาจกล่าวได้ว่ามีความสำคัญเป็นอันดับ 2 รองจากการแข่งขันวอลเลย์บอลในโอลิมปิกเลยนะครับ ด้านญี่ปุ่นถือว่าเป็นเจ้าภาพจัดศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมากที่สุดนะครับ มากถึง 5 สมัยด้วยกันคือในปี 1967 1998 ปี 2006 2010 และ 2018 นะครับ รองลงมาก็คือสหภาพโซเวียตเป็นเจ้าภาพในปี 1952 1962 1978 และตามมาด้วยบราซิลนะครับ 2 สมัยในปี 1960 และ 1994 และฝรั่งเศส 1956 บัลแกเรีย 1970 เม็กซิโก 1974 เปรู 1982 เชโกสโลวาเกีย ปี 1986 จีน 1990 เยอรมนี ปี 2002 อิตาลี 2014 เนเธอร์แลนด์ และโปแลนด์ ปี 2022 อย่างละ 1 สมัยนะครับ ตลอดระยะเวลา 19 ครั้งที่ผ่านมาสหภาพโซเวียตเป็นชาติที่คว้าแชมป์มากที่สุด คว้าถึง 5 สมัย รองลงมาคือญี่ปุ่นและคิวบา คว้าแชมป์ 3 สมัยเท่ากัน ด้านจีน รัสเซีย และเซอร์เบียก็ได้แชมป์ 2 สมัยเท่ากัน ขณะที่อิตาลีและสหรัฐอเมริกาได้คนละ 1 สมัยนะครับ ขณะที่ในศึกวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกประเทศไทยเข้าร่วมรายการนี้มาแล้ว 6 ครั้ง และทำผลงานได้ดีที่สุดในปี 2018 โดยการจบอันดับ 13 จาก 24 ทีมนั่นเอง ในปี 2025 วอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 20 โดยประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพครั้งแรก และก็ร่วมการแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งที่ 7 ซึ่งก็แข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ ใน 4 จังหวัดใหญ่ๆ และก็เป็นครั้งแรกที่ชาติเข้าร่วมทั้งสิ้น 32 ชาติ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 8 สาย สายละ 4 ทีมนั่นเอง แม้ว่าการแข่งขันที่ผ่านมาไทยจะไม่สามารถคว้าแชมป์วอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมาได้ แต่หากทีมนักกีฬาวอลเล่ย์บอลหญิงไทยเราสามารถรักษาฟอร์มและค่อยๆพัฒนาการเล่นอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าจะมีสักวันที่เป็นวันของเราอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ